สวัสดีท่านผู้ชมโอ้เขารุมอะไรกันวะเนี่ย แป๊บนึงนะ ปักอ้าวไม่มีคนพูดว่าชาล็อตนะเฮ้ยใช่เว้ย เฮ้ยใช่ชาล็อต เมเจอร์รัชโยธิน อุ้ยชาล็อตท่านผู้ชมอยู่เมเจอร์รัชโยธิน
สมัครเป็นสมาชิกได้เลยนะคะ
ชาล็อตมาติดหัวใจให้กับใครเนี่ย FC แฟนคลับเพียบ โอ้คนเยอะมากเลยนะ เหมือนเขามาออกบูธหรือเปล่า โอ้ยต่างประเทศชาวต่างชาติเยอะมาก นี่ เฮ้ยเขามาออกบูธ ไม่รู้ออกบูธอะไรนะครับ ชาล็อตออสตินมาแล้ว
ชาลอตมีหัวใจ ชาลอตมีหัวใจแล้วเนี่ย ใครมาเจอน้อง
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ชาล็อตมา ไม่คิดว่าจะเจอนะอยู่เมเจอร์ มาเดินกินข้าว เอาไงผมเห็นแล้วมาริมาควีนมาอยู่นู่น นู่น
แล้วเขาพูดว่าอะไร
ควีนมา เอาแสดงว่ามากันหลายคนนี่ควีนมาก็มา ใครอีก โน่นมาริมาที่มาริมา อันนี้อยู่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ ว้าว ชาล็อตกำลังติดหัวใจให้กับ FC
อ๋อไม่ให้คนนี้ไม่ให้ค่ะเจอบ่อย
แปะด้วยอ่ะแปะด้วยอ่ะ หิวข้าวอ่ะ น้องฟ้าด้วยนะคะ ไปมา
อุ้ยไฮดี้อยู่นู่นไฮดี้ นู่น
เอ้าไปทางไหน
ไฮดี้ แล้วมาหลายคนนี่ มิสแกรนด์ 2022อะเนี่ย
ไม่เคยเจอ
นู่นมาริม่า ไฮดี้ ชาล็อตอยู่นี่โอ้ชาล็อตคนรุมเยอะ popular เยอะนะครับชาล็อต ต่างชาติก็เยอะนะ โอ้ต่างชาติก็รุมเยอะ
เจอครั้งแรก
อุ้ย เต็มจอเลย มันเป็นชาวฟิลิปปินส์ชาวฟิลิปปินส์เยอะจังอะ
สวยมากเลย
สวยมาก
โอ้ โหชาล็อตหน้าเยอะหมดแล้ว อากาศเริ่มร้อนแล้วคนเยอะ
พี่บี
นี่ไงได้แล้ว
เอานุ่นหันไปนู่นเห็นทีน่า ทีน่าอยู่นู่น มีทีน่าด้วยเนี่ย เดี๋ยวให้แฟนคลับเขาไปถ่ายรูปกันนะ เราอยู่ห่างๆดีกว่า มาเดี๋ยวเดินไปทักใครเยอะ นี่เดี๋ยวไปพาไปดูไฮดี้ดีกว่า ไฮดี้มาริม่าทักทายได้ชาล็อต นั่งแล้ว โอ้ตอนนี้คนไปรุมถ่ายไฮดี้อยู่ โอ้มาริม่าน่าจะว่างอยู่มั้ง ไฮดี้ เฮ้ยชาวต่างชาติเยอะมากเลยอ่ะ นี่ชาล็อตนั่งอยู่นี่ เฮ้ยชาวต่างชาติเยอะมาก เนี่ยมีแต่ชาวต่างชาติอ่ะ เหมือนเป็นฟิลิปปินส์วะ เอ๊ะเขารู้ข่าวกันนะเขาน่าจะรู้ข่าวถึงมากันนะ โอ้น่าไลฟ์เลย เดี๋ยวนึงนะอัดวิดีโอแป๊บนึงเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูเนี่ยคนไลฟ์เต็มเลย นั่นไงเจอทีน่าแล้ว ทีน่า <laughs> โอ้ยไม่เจอทีน่านานเลย มาผ่านเห็นเอาสาวๆมา เป็นจังได เป็นจังได
Shall we take picture with them? Shall we take a group picture with them? Where's the rest? Ambil gambar, ambil gambar. Yeah, photo. Shall we take photo?
เยอะมากเลย
Hold on. All the admin.
นี่เขาประเทศอะไรเนี่ยเหมือนฟิลิปปินส์ไหม
ใช่ค่ะมีหลายประเทศเลย
โอ้หลากหลายมากเลย ทีน่ามาออกบูธของใครเนี่ย FC FC ต่างประเทศทั้งนั้นเลย โอ้เดี๋ยวทักมาริม่าก่อน มาริม่า ครับหนึ่งมาริม่าไม่ได้ยิน นี่ไฮดี้ไฮดี้ โอ้กลายเป็นว่าแฟนคลับมีแต่ต่างชาติ เนี่ย ดูดิมีแต่ต่างชาติเขารู้ข่าวกันมั้ง
เมื่อไหร่
ไฮดี้สวยอะ
ไป ขอถ่ายรูป
มาของอะไรเนี่ยมาจัดบูธของใครเนี่ยมาจัดบูธของใครมาคนเพื่อนเหรอของมาม่าของม่าเดินผ่านมาโอ้2022ทั้งนั้นเลยเนี่ย เปิด FC เยอะมากเลย เขาถ่ายรูปกับแฟนคลับต่างประเทศโอ้มากันลืมเลยทีนี้ นี่ถ้าผมไลฟ์นี่น่าจะมีคน เห็นอีกเยอะเลยนะเดี๋ยวผมอัดวิดีโอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ชม เอาฝั่งนู้นก็ต่างชาติแล้วนะ อ้าว ถ้วยแตกถ้วยแตก อ่ะ บันทึก8 นาทีแล้วชาล็อตอยู่นู่นเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สดให้ดูนะครับ